ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่แฟนๆรายการเนี่ยแซวกันมาเยอะสุดแล้ว เพราะว่าเราพามาร้านนายไซหมูแดงหมูกรอบนะครับที่อร่อยมากๆ ย่านประชาชื่น
ไอ้ตากล้องของเราเนี่ยบอกว่าพี่พี่ไปถ่ายใกล้แต่บ้านพี่สองคนนะไก่หนูหนูแม่งเดินถ้าฟองฟอดหมดแล้วทำไมมันไม่ถ่ายใกล้บ้านหนูบ้าง
เออ
จัดให้แกหน่อยหมูแดงหมูกรอบที่นี่เขาลือชื่ออยู่แล้ว
หมูกรอบ ใช่ทีเด็ดมากไม่เกิน สิบเอ็ดโมงเกลี้ยงอันนี้ไม่มีในเมนูครับอันนี้คือซุปเปอร์ตีนไก่ไม่มีในเมนู
ซุปเปอร์ตีนไก่ไม่ได้ขึ้นเมนูไว้
ไม่ขึ้นเมนูไว้ที่เหลือก็เป็นมะระรวมมิตรแล้วก็แกงจืดหัวไชเท้าซี่โครงหมู
อ่า ซี่โครงหมูบดปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดตากล้องแนะนำแล้วผมอยากกินด้วยแหละผมชอบกิน
เขาว่าทีเด็ดผมนี่คอปอเปี๊ยะสด
เฮ้ยดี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 ครับ
นี่จริงๆถ้าราดมัสตาร์ดซะหน่อยนะ
มัสตาร์ด
ฮะ
มัสตาร์ด
เฮ้ยนี่สำเนียงอเมริกัน
นี่ในการเป็นแบบนี้เหรอครับมัสอะไรนะ
มัสตาร์ดแตดแตด
มัสตาร์ดก็มัสตาร์ดมั้ง
อันนี้ไอ้พัดบอกไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมชอบผมนี่ถนัดเลยซุปเปอร์ส้นตีนไก่
ถนัดส้นตีนส้นตีนส้นตีนใช่ไหมพี่
มาละ
อยากรับประทานของอร่อย น้ำพริกเบรกแตก ครัวซอง มาการอง ป๊อปคอร์น ทอฟฟี่เค้ก add ไลน์ ไอ ดี บ้านสมเล็กได้เลยนะครับ ส่งทั่วประเทศไทย
พัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนบอกสิ
ประชาชื่นสามสิบสามกับสามสิบสี่ครับร้านนี้อยู่ระหว่างซอยประชาชื่นสามสิบสามกับสามสิบสี่ก็ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่แฟนๆรายการเนี่ยแซวกันมาเยอะสุดแล้วเพราะว่าเราพามาร้านนายไซหมูแดงหมูกรอบนะครับที่อร่อยมากๆย่านประชาชื่น
จริงๆเนี่ยเหนียมกันนะ
อ่า
เฮ้ยเราจะทำหมูแดงหมูกรอบกันเหรอแต่ว่า
เออเพราะว่าทำบ่อยแล้ว
แต่ว่าไอ้ตากล้องของเราเนี่ยบอกว่าพี่พี่ไปถ่ายใกล้แต่บ้านพี่สองคนนะไก่หนูหนูแม่งเดินถ้าฟองฟอดหมดแล้วทำไมมันไม่ถ่ายใกล้บ้านหนูบ้าง
เออ
จัดให้แกหน่อย
ก็นี่ตรงเนี้ยใกล้บ้านตากล้องสุดแล้วตากล้องเดินมาจากซอยแป๊บเดียวถึง
ใช่ไหม เออ
แล้วดันมาช้าด้วย
แต่มีข้อแม้นะถ้าถ้ามากินแล้วถ้าไม่อร่อยนะ จะโดนดีดดีดแน่นอน
ดีด หิวแล้วเข้าไปเลยดีกว่า
หิวแล้ว เข้าร้านดีกว่าไป
อ่ะอาหารมาแล้วครับ
อาหารมาแล้ว
เริ่มจากอะไรก่อนดี ถ้า signature ของทางร้านที่มันหมดเร็วที่สุดเลยนะร้านบอกผมว่าไม่เกิน สิบเอ็ดโมง หมด นี่
หมูแดง
หมูแดง
แสดงว่านี่เขาว่าน่าจะทีเด็ด
ทีเด็ดมากไม่เกินสิบเอ็ดโมงเกลี้ยง
หมูแดงหมูกรอบที่นี่เขาลือชื่ออยู่แล้ว
กรอบ ใช่แล้วนอกจากนั้นแล้วผมถามว่าทางร้านมีอะไรเด็ดๆบ้างให้จัดมาให้เลยเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่มีในเมนูครับอันนี้คือซุปเปอร์ตีนไก่ไม่มีในเมนู
ซุปเปอร์ตีนไก่ไม่ได้ขึ้นเมนูไว้
ไม่ขึ้นเมนูไว้ที่เหลือก็เป็นมะระรวมมิตรแล้วก็แกงจืดหัวไชเท้าซี่โครงหมู
อ่า ซี่โครงหมูบดมะระกับ ผักกาดดองซี่โครงหมูเหมือนกันเขาว่าทีเด็ด อันนี้ ตากล้องเราแนะนำปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดตากล้องแนะนำแล้วผมอยากกินด้วยแหละผมชอบกินเริ่มจากหมูแดงเลยดีกว่า โซโล่เลยครับ
เขามีตะเกียบให้อ่ะหนึ่งชิ้นแล้วก็หมูกรอบหนึ่งชิ้นอ่ะ
อ่ะคีบเลย
ไป
หมูแดงนี่ดูน่ากินมากตักมาทีเดียวเลยดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องรอนาน
อ่ะผมจะสอยก่อนเลยนะลองสิ
ยังไงบ้างพี่
หมูแดงนุ่ม
แดงนุ่มเลยใช่ไหม
หนานุ่ม มีรสชาติด้วยหมูแดงอร่อย หนึ่งแล้วหมูแดงอร่อย
หมูแดงอร่อยใช่ไหมเมื่อกี้พี่ราดน้ำไปแล้วขอจิ้มกินเปล่าๆก่อน
อืม ยังยังนุ่ม
อืม
นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มนะ
หอม มีรสชาติ หอมมากเออย่างถ่านอ่ะ
และและเออและ
ย่างเอาถ่าน
และหนาด้วยนะ
หนา
ไม่ใช่บางๆนะไม่ใช่โดนหายใจแล้วปลิวนะ
หนาแต่พอดีคำเคี้ยวแล้วมันนุ่ม
เออ หนานุ่ม หมดมิน่าถึงหมดเร็วเนี่ยคราวนี้จะลองหมูกรอบบ้าง
อืม กรอบ
ลองแบบกินหนัง หนังกรอบเขาธรรมดา อืม
โอเคไหม
ไอ้นี่ไอ้นี่แบบ unique ว่ะ
อ๋อโอเคอันนี้คือแบบ original แบบ unique แบบเฉพาะตัวมาก
อืม unique อ่ะ เขามักดวงมาก
อ่าไหนผมลองหมูกรอบบ้าง
อ่าลองหมูกรอบเลย
ก็โอเคนะ ก็โอเค
นะ
แต่แน่นอนว่าหมูแดงมันทีเด็ดจริง
หมูหมูหมูแดงทีเด็ดเลยหมูแดงทีเด็ด
อืม ผมกินกับข้าวบ้างผมยังไม่ได้กินกับข้าวเลย
อ่ะ
อืมอืม
อ่ะ
อืม
โดนไหมกินข้าวโดนเลย
กินเปล่าๆไม่เท่าไหร่
เออ เออ
กินกับข้าวอร่อย ต้องกินกับข้าว
ต้องกินข้าวใช่ไหม
แล้วกินพร้อมน้ำราด
อ่า
นี่แล้วก็ น้ำจิ้มนิดนึงเด็ด
แล้วลอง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 อันนี้ทีดิ
ไหนหมูแดงบ้างผมยังไม่กินหมูแดงนี่หมูแดงพร้อมข้าวแล้วก็น้ำราด
อ่ะ
จริงพี่
เหรอ
น้ำราดแม่งอร่อยมาก
น้ำหน้าอร่อยใช่ไหม
อืม ผมคงต้องขอน้ำราดถ้วยใหม่ถ้วยนะเนี่ยราดจนเกลี้ยงเลย
เฮียครับ ไอ้นี่มันแย่งแย่งผมกินน้ำหมดแล้วเนี่ย ขอช่วยขอช่วยไม่เหลือน้ำให้ผมราดเลยคุณไปขอมาใหม่เลยเนี่ย
กินนี่ก่อนดีกว่าไหม ปอเปี๊ยะสดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งปอเปี๊ยะสดนี่ผมชอบมากลองเลย
นะใช้ได้ไหม
ได้
เหรอ จริงป่ะ
ดี
เหรอ เนี่ยผมนี่คอปอเปี๊ยะสด
เฮ้ยดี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 ครับ
เดี๋ยวบอก ไอ้ไอ้ตากล้องนี่มันแนะนำบอกไอ้เนี่ยมันชอบมากเลย
ผมก็ชอบ
เหรอ
เออ
น้ำไม่หวาน น้ำไม่หวานไป อย่างนี้จริงๆถ้าราดมัสตาร์ดซะหน่อยนะ
มัสตาร์ด
ฮะ
มัสตาร์ด
เฮ้ยนี่สำเนียงอเมริกัน
สำเนียงอเมริกันเป็นแบบนี้เหรอครับมัสอะไรนะ
มัสตาร์ดแปดแปด
มัสตาร์ดก็มัสตาร์ดมั้ง
อันนี้ขอขอนี่หน่อยโอ้นี่มันดูน่ากินเหลือเกินกระดูกหมูกับหัวไชเท้าเนี่ยโหตักยากจะหกไหมเนี่ยจะหกไหมเนี่ยเอาหกแล้วไง ไชเท้า ขอกระดูกหมูด้วย
เฮ้ยผมชอบไชเท้ามากเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
โอ้ไชเท้าโคตรอร่อย อันนี้ลองไชเท้าอันแรกนะดูหมูด้วย หมูเป็นหมูอ่ะ อือหือ
อ่าไหนไหนไหนอันนี้อันนี้อันนี้ช้อนใหม่
ไม่ของรู้อ่ะดูมา
นี่นี่คอไชเท้าเหมือนกันชอบชอบกิน เฮ้ยอร่อย
อร่อย
น้ำซุปก็อร่อย
ลองกระดูกหมูด้วยอร่อยขอบอกว่าสามสิบบาทโคตรคุ้ม
เออจริง
เหรอ
นิ่มอร่อยเฮ้ยอร่อยจริง
อ่ะขอมะระมั่งผม
มะระรวมมิตร
อ่าผมนี่คอมะระเลยละ ลองมะระก่อนนะ ดูว่า texture ของมะระเปื่อยแข็งกำลังดีป่ะ
อันนั้นมะระหรือผักกาด
มะระป่ะ
แน่ใจนะ
มะระเพราะว่าเนื้อมะระมีขมเลยมีน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวของผักกาดดองด้วย
แหม
นี่ลองดู
ผมนี่ก็ชอบมะระบ้าง
อ่า
แถวบ้านนี่มะระเต็มเลย
คนแก่ก็จะชอบมะระ
เออแก่แล้ว โอ้
นะ
บอกเลยนะ น้ำซุปที่เด็ดมาก
ทีเด็ดไหมโอ้ได้เลย
ทั้งสองอย่างเลยทีเด็ดมาก
โดน
อันนี้
อันนี้เหรอ
ไม่มีในเมนู
ไม่มีดู
ไม่ได้ขึ้นเมนูเอาไว้แต่ทางร้านบอกอยากให้ลอง
อันนี้ไอ้พัดบอกไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมชอบผมนี่ถนัดเลยซุปเปอร์ส้นตีนไก่
ถนัดส้นตีนส้นตีนส้นตีนใช่ไหมพี่
มาละ เฮ้ยนะโอ้โหใหญ่ว่ะ ตีนแม่งใหญ่แต่บอกก่อนนะ ซุปเปอร์เนี่ยผม มันมักจะเผ็ดคำว่าซุปเปอร์เนี่ยผมจะไม่ถนัด เรื่องเผ็ดแต่ว่าถนัดเรื่องเรื่องตีนไก่เนี่ยเปื่อยๆจะชอบ โอ้แม่งโดน โอ้แม่งโดนว่ะโอ้แม่งโดนว่ะ เปื่อย ตีนไปเปื่อยแล้วตีนอวบอ่ะเขาคัดตีนอวบมา
ปกติเมนูนี้ผมไม่ค่อยกินเพราะว่าผมไม่กินตีนไก่พี่
งั้นแดกตีนกูไหม
โอ้
อ่ะ
อ่ะกินแต่น้ำซุปแล้วกันพี่เล็กบอกว่าน้ำซุปเด็ด
อ่ะ อ่ะ มันไม่กินตีนไก่โอ้เด็ดมากมึงชอบแน่ๆเห็นไหมโคตรแซ่บเลยนะ
เออ ครับ
โอ้โห
รสนี้เผ็ดไปสำหรับพี่เล็กถูกไหม
ก็ก็ก็นิดนึงนิดนึง
พี่เล็กกินไปแค่ช้อนเดียวถ้ากินเรื่อยๆนะเหงื่อท่วมแน่
เออนิดนึงเออนิดนึงเออนิดนึงนิดนึงแต่ว่ารู้อร่อย
แต่สำหรับผมเนี่ย นี่แหละรสชาติของผมเลยเฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยทุกอย่างเลยว่ะไม่มีอะไรไม่อร่อยเลย
อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างร้านนี้โอ้โห ไอ้ตากล้องเป็นคนแนะนำมานะผมบอกว่ามานี่เพราะอะไรใกล้บ้านเขาไงบ้านเดินแค่นี้ ไม่ถึงห้านาที เดินมาแต่นัดมาบ่ายนะมาช้าเขาเพื่อนกล่าวว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าไม่อร่อยจะดีดติ่งดีดติ่ง ติ่งหูนะครับอย่าคิดมาก
ร้านเนี้ย มีคนภาคนิดคนหนึ่งก็แนะนำมาเหมือนกัน
ใครวะ
พี่เอกรู้จักนี่เออเคยเจอกันแล้ว
อ๋อปวินอยู่แถวนี้เหรอ
อ่าวินอยู่แถวนี้เขาบอกว่ามากินบ่อย
ลืมลืม
แล้วมันก็แนะนำผมมาหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันไกลบ้านผมไง แล้วบังเอิญว่าเนี่ยตากล้องก็แนะนำอีกทีบอกว่าเอ้ยมีร้านในไซอร่อยมากนะอ่ะลองมากินดูเฮ้ยมันอร่อยจริงเว้ย
อ่ะนี่ ผมขอน้ำราดมาขอบคุณครับน้อง ผมขอน้ำราดมาเพราะอะไร นี่ผมไม่ได้กินเลยเนี่ยดูดิไอ้นี่แย่งแดกน้ำราดหมดเลยมึงทีหลังนะหมูเหมือไม่ต้องแดกมึงแดกน้ำราดอย่างเดียวพอแล้ว
น้ำราดแม่งอร่อย เดี๋ยวจะเหมาอีกถ้วยให้หมดด้วยไม่ให้พี่เล็กกิน ไงบ้างพี่รสชาติ
อ่ะ สรุปอันเนี้ยผ่านหมดหมูกรอบเนี่ยที่ผมกินเนี่ยทั้งเนื้อทั้งความเนื้อแล้วมีมีมีรสชาติด้วยแล้วมีความกรอบด้วยผมให้ผ่านเลยนะอันนี้หมูแดงเป็นไง
หมูหมูแดงนี่น่าจะ signature มาต้องสั่ง ร้านบอกว่าถ้าเกิน สิบเอ็ดโมงหมูแดงหมดแล้วครับนี่ผมให้ร้านเก็บไว้เรามากันบ่ายโมง หมูแดงหมด
ไม่อย่างนั้นไอ้นี่หมดก่อนเพื่อน
ใช่หมดก่อนเพื่อน
หมดก่อนเพื่อนแล้วก็ ปอปอเปี๊ยะสดก็อร่อย
ปอเปี๊ยะ อืม
น้ำราดไม่หวานไม่หวานเกินไปกำลังพอดี
และในบรรดาซุปทั้งหมดนะผมชอบน้ำซุปซุปเปอร์มากสุดผมแม่งแซ่บ
โอ้โห ซุปเปอร์ใช่ไหม แต่ไม่กิน
แต่ว่าที่เหลือก็อร่อยนะ
อืมแต่พัดไม่กินตีนไก่
ไม่กินไม่กิน
โอ้โหแต่จะบอกผมจะบอกให้อ่ะอันเนี้ยเขาไม่ได้ขึ้นเมนูนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แต่ตีนไก่มาเต็มอะผมกินอยู่คนเดียวเลยดิจานเนี้ยนะชามเนี้ยห้าสิบบาทโคตรถูก
อืม
ซุปอะไรวะเนี่ย
นี่ซุปไชเท้าซี่โครงหมู
ใช้เท้าซี่โครงหมู
อืม
สามสิบเอ่อมะระซี่โครงหมูสามสิบ
มะระรวมมิตร เออ
โอ้โหนี่สามสามถ้วยนี่ร้อยสิบผมให้เลยสุดยอดผ่านพัดนี่มีอะไร
เนี่ยหมูแดงเนี่ยจานเนี้ยแค่ร้อยสี่สิบบาทหมูกรอบราคาเท่ากันร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ไอ้นี่ปอเปี๊ยะสดสี่สิบบาท
อ่า สี่สิบบาท
โอ้โหคือเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะผมว่ากินกันได้ประมาณสี่คนอ่ะ
สี่คนสบายสบาย
เนี่ยเรากินสองคนนี่จุกเลยอ่ะอร่อยมากครับอร่อยมากคุ้ม
อ่ะ ดีเลย
คุ้มทั้งรสชาติแล้วก็ราคา
เดี๋ยวเราจะให้พัดไปคุยกับเจ้าของความเป็นมาของร้านนี้ยังไงมายังไงสักครู่เดียว
มาคุยกับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
เฮียตุ๋ยนะครับท่านผู้ชมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยขายแค่หมูแดงหมูกรอบหรือเปล่าครับหรือว่าขายเท่านี้ตั้งแต่แรกแล้ว
มีแค่บางอย่างคิดค้นเพิ่มเพิ่มเป็นซุปเปอร์ขาไก่ไป
อ๋อเพิ่มเข้าไป อืมสูตรพวกมะระกับซุปเปอร์นี่เอามาจากไหนครับหรือว่าคิดเอง
ของคุณพ่อแล้วผมก็เลยมาพอเสริมขึ้นมาเพิ่มมาครับ
ของคุณพ่อ โอ้ปกติขายราคานี้นี่นานหรือยังครับ
ก็ราคานี้ เพิ่งขึ้นมาไม่นานนะปกติขึ้นปีหกสอง
ขึ้นไม่นาน ตอนก่อนปีหกสองขายเท่าไหร่ครับ
ขายสี่สิบ
สี่สิบเพิ่งขึ้นห้าบาทเองโอ้ถูกมากครับคือสี่สิบห้าบาทนี่ก็ไม่แพงแล้วนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ครับผม ผมขอฝากเอ่อหมูแดงในไทยหน่อยนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวถนนประชาชื่นจะแวะผมยินดีต้อนรับครับ ครับถ้าท่านผู้ชมชอบรายการอร่อยหลบในหรือว่าร้านหมูแดงในไทยขอฝากด้วยนะครับให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ